สวัสดีครับ พบกับผมอำนวย วาวจังหรีดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ จะพามาทดสอบกลุ่มกระสุนตัวนี้นะครับ Bullet Master นะครับ ลูกที่เราเรียกกันว่าลูกหัวซ้อมกึ่งตัดนะครับ น้ำหนัก100 เกรนนะครับ หัวเขานะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ลักษณะคล้ายๆกับ เหมือนลูกซ้อมหัวตัดของขนาด.45นะครับ แต่ว่าเป็นขนาด.38แล้วก็น้ำหนักหัวค่อนข้างเบานะครับ100 เกรนนะครับ ยิงกับปืนกระบอกนี้นะครับ Smith and Wesson โมเดล 15-4 ลำกล้อง 6 นิ้วนะครับ ปืนสำหรับยิงปั้น X นะครับ เปลี่ยนลำกล้องมานะครับกระบอกนี้ เดี๋ยวไปทดสอบดูกลุ่มกระสุนกันดูครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองดูกลุ่มกระสุนกันนะครับจำนวน 5 นัดนะครับ ระยะ 10 เมตร ยิง double ล้วนทุกนัดนะครับ หัว100 เกรนนะครับ เล็งจี้เหมือนเดิมนะครับ 5 นัดยิงจบครับ ปืนเคลียร์ครับ เดี๋ยวไปดูกลุ่มบนเป้าครับ นี่นะครับ กลุ่มกระสุนจำนวน 5 นัดนะครับ ระยะ 10 เมตร บนเป้าครับ ครับ รู้สึกว่าจะ X 3 นัด แล้วก็ 10 อีก 2 นัดนะครับ อีกนัดหนึ่งตัดเส้นอยู่ครับ ถ้านับจริงก็ประมาณ 4x นะครับ กลุ่มกระสุนก็ ถือว่าแน่นมากเลยนะครับ ในระยะ 10 เมตรสำหรับขนาด.38 นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ กลุ่มกระสุนดูกันใกล้ๆชัดๆอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เทียบกับตัวปืนนะครับ กลุ่มจำนวน 5 นัด 10 เมตร เส้นวง10ไม่ขาดนะครับ ถือว่ากลุ่มแน่นใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ กระสุนตัวนี้ก็ เป็นกระสุนที่เหมาะสำหรับกีฬายิงเป้าปั้นเด็กนะครับ ที่นักกีฬาหลายๆท่านเขาแนะนำมาครับผมก็เลยลองหามา ทดสอบดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่พอใจโอเคเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณสนามยิงปืนสมาคมพนมชูตติ้งเลนจังหวัดฉะเชิงเทราเช่นเคยนะครับเอื้อเฟื้อสถานที่ในการทดสอบ ก็คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ